สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้ก็มาพบกับแพรอีกแล้วนะคะ ในช่องของ P.แพร ชาแนล นะคะ มื้อนี้นะคะ แพรก็จะพามาแก้ปัญหานะคะสำหรับ หน่วยความจำเต็มนะคะ โทรศัพท์หน่วยความจำเต็มนะคะ ทั้งๆที่ว่าโทรศัพท์นั้นมีความจำตั้ง สามสิบสอง กิกะไบต์นะคะ ของแพรจะเป็นโทรศัพท์รุ่น ยี่ห้อ Oppo เอ ห้า เอส นะคะ แต่ว่าพอเวลาแพรจะใช้จริงๆ เหลือพื้นที่แค่ สี่ กิกะไบต์นะคะ ทั้งที่แพรก็ลบวิดีโอที่เคยอัดก่อนๆหน้านี้ออก ลบรูปออก ก็ทำทุกอย่างแล้วนะคะ แต่ว่าความจำก็เหลือแค่ สี่ กิกะไบต์นะคะ เมื่อคืนแพรก็เลยได้คุยกับแฟนนะคะ ทีนี้แฟนก็เลยแก้ปัญหาได้ แล้วทีนี้แพรก็เลยอยากจะแชร์ความรู้ตอนเนี้ยให้สำหรับทุกคนนะคะ ที่มีปัญหาเรื่องเครื่องหน่วยความจำเต็มนะคะ เมมเต็ม เดี๋ยวมาดูกันวิธีนี้แก้ได้ชัวร์ค่ะ ค่ะ โอเค เดี๋ยวแพรย่อหน้าหน้าต่างแพรลงอีกนิดนึงเนาะ เอาไว้ตรงไหนดีนะคะ ค่ะ ก็จะมาเจอหน้าต่างหน้าหน้าจอเข้ามาที่หน้าจอหน้าหลักปกตินะคะ ตอนนี้แพรก็เข้ามาแล้วนะคะ แล้วทีนี้ มาที่ เห็นไหมว่าจะมีปุ่มที่เป็นรูปฟันเฟืองนะคะ เป็นการตั้งค่านะคะ ให้คลิกเข้าไปหนึ่งครั้งนะคะ เอามือจิ้มเข้าไปเลยค่ะ เดี๋ยวรอโหลดแป๊บนึงเนาะ แล้วทีนี้ก็เลื่อนหา นะคะ หัวข้อก็คือรูปเป็นรูปฟันเฟืองเหมือนเดิม ก็เป็นการตั้งค่าเพิ่มเติมค่ะ ตอนนี้เนาะ จิ้มเข้าไปหนึ่งครั้ง นะคะ เดี๋ยวแพรเอารูปหน้าแพรลงมาข้างล่างก่อน แล้วทีนี้ก็ จะเห็น บรรทัดบนนะคะ ก็คือ ที่เก็บข้อมูลนะคะ จิ้มลงไปหนึ่งครั้งนะคะ โอเค เดี๋ยวรอโหลดแป๊บนึงเนาะ ค่ะ ตัวนะคะก็จะมีอยู่ หัวข้อสองหัวข้อนะคะ ก็คือจะมีตัวที่เป็นหน่วยความจำในโทรศัพท์ แล้วก็จะมีหน่วยความจำใน เอส ดี card นะคะ แต่วันนี้ แพรจะล้างหน่วยความจำโทรศัพท์นะคะ เดี๋ยวมาดูพื้นที่นะคะ พื้นที่ทั้งหมดที่มีก็คือพื้นที่ทั้งหมดมี สามสิบสอง กิกะไบต์นะคะ แล้วทีนี้ที่แพรใช้งานอยู่ แปดจุดสองสี่ กิกะไบต์นะคะ แล้วก็ใช้งานได้ สิบสามจุดห้า กิกะไบต์นะคะ นี่ ที่สามารถใช้ ก็เมื่อก่อนแพรจะมีพื้นที่ความจำแค่ สี่ หรือ ห้า กิกะไบต์แค่นั้นเอง แต่ว่าพอดีว่าเมื่อคืนนี้แพรล้างข้อมูลไปแล้วนะคะ บางส่วนเนาะ แต่ว่าวันนี้แพรจะมาทดสอบทำให้ดูเฉยๆว่าวิธีการล้างล้างยังไงเนาะ ในส่วนของ เอส ดี card นะคะ เดี๋ยวมาดู เอส ดี card ก่อน เอส ดี card ทั้งหมดพื้นที่ เจ็ดจุดห้าสอง นะคะ ที่แพรใช้งานอยู่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เมกะไบต์ ส่วนการใช้งานได้ก็จะเหลืออยู่ เจ็ดจุดสามเก้า อันนี้ในส่วนของที่เป็น เอส ดี card ภายนอกนะคะ ตัวนี้แพรก็คือโอเคแหละ ก็คือตัวนี้คือผ่านนะคะ ทีนี้แพรจะมาลบ หน่วยความจำในโทรศัพท์นะคะ แพรก็จะลบ เห็นไหม เลื่อนดูข้างล่างนะคะ จะมีการบอกว่าล้างข้อมูลในที่เก็บข้อมูลนะคะ ตัวไหนที่สามารถล้างได้แพรก็จะล้างนะคะ แล้วทีนี้แพรจะมาล้างในส่วนของที่เป็นรูปภาพนะคะ ตัวนี้เห็นไหม เป็นคำว่ารูปปุ๊บ แพรติ๊กลงไปหนึ่งครั้ง แล้วกดล้างข้อมูลปุ๊บ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวแพรเอาหน้าแพรขึ้นนะคะ พอแพรกดล้างข้อมูลปุ๊บ มันก็จะขึ้นเมื่อคุณล้างข้อมูลข้อมูลทั้งหมด ที่สร้างโดยผู้ใช้งานในระหว่างการดำเนินการจะถูกล้างไปด้วยนะคะ แพรก็ตอบว่าล้างข้อมูล โอเค แล้วแพรก็กด แบ็กกลับลูกศรที่เป็นเขียวๆ เป็นที่เป็นข้อมูลแอปพลิเคชันตรงนี้ค่ะ กดแบ็กกลับออกมานะคะ เห็นไหม ตอนนี้ก็คือหน่วยความจำที่สามารถใช้งานได้นะคะ ก็จะเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นเป็น สิบแปดจุดสี่ กิกะไบต์นะคะ อ่า ตอนนี้เพิ่มขึ้นแล้ว แล้วทีนี้เราก็จะมาลบตัวอื่นนะคะ ตัวไหนก็ได้ค่ะ ให้เราเลื่อนแล้วก็ลบเลยก็ได้ ตัวไหนที่คิดว่าไม่จำเป็นได้ใช้ อ่ะ อย่างแพรจะลบ แพรจะเทสให้ดูหนึ่ง ตัวนะคะ ที่เป็นข้อมูลหลักๆที่บางคนกลัวว่า เออ เวลาเราลบข้อมูลไปแล้ว มันจะสามารถกู้คืนได้ไหมอะไรเงี้ย อ่า โอเค แพรจะลบตัวที่เป็น Facebook นะ ปึ๊บ เดี๋ยวแพรหน้าแพรลงนะ แพรก็จะกดล้างข้อมูลนะคะ มันจะมีคำว่าล้างข้อมูลกับลบแอปนะคะ ให้เราเลือกล้างข้อมูลห้ามกดลบแอปนะคะ ลบแอปก็คือแอปจะไม่เหลือในโทรศัพท์แล้วค่ะ เราต้องกดล้างข้อมูลนะคะ กดหนึ่งครั้งนะคะ เดี๋ยวแพรเอาหน้าแพรขึ้นแป๊บนึง แล้วกดล้างข้อมูลนะคะ โอเค ตอนนี้แพรก็ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วก็แพรกดแบ็กกลับนะคะ เห็นไหม พื้นที่ที่ใช้งานได้นะคะ ก็จะเป็น สิบแปดจุดเก้า นะคะ โอเค ได้แล้วใช่ไหม เดี๋ยวแพรจะ แบ็กกลับออกมาหน้าจอนะคะ เดี๋ยวแพรจะลองเข้าตัวที่เป็น Facebook ดูนะคะ นี่ เข้าโลโก้ Facebook เลยค่ะ Facebook ปึ๊บ แล้วทีนี้ แล้วทีนี้มันจะขึ้นโชว์หน้าจอนะคะ ที่เราเคยมีชื่อ Facebook ที่เคยใช้งานนะคะ นี่ข้างบนแพรก็จะจิ้มตัวที่เป็นรูปภาพเป็น Facebook ของแพรนะคะ เพราะว่าเรามีหน่วยความจำอยู่แล้วเนาะ แล้วพอมาเจอหน้านี้ปุ๊บนะคะ กดตกลงค่ะ บันทึกการเข้าสู่ระบบนะคะอ่าตอนนี้มาแล้วนะคะหน้า Facebook มาแล้ว นี่ค่ะ ก็มาตอบว่าไม่ใช่ตอนนี้ก็ได้ค่ะ ตอนนี้นะคะอ่าโอเค Facebook เข้ามาใช้งานได้แล้วนะคะ ตอนนี้ ก็หมายถึงว่าการล้างฐานข้อมูลออกนะคะ แต่ว่าไม่ใช่การลบแอปนะคะ แต่ถ้าเป็นไปได้ก็คือ ถ้าเกิดมีอีเมลแล้วก็รหัสผ่านก็ถ้าเกิดว่ากลัวเข้าไม่ได้ ก็ให้จดอีเมลแล้วก็รหัสผ่านไว้หน่อยกันไว้หน่อยก็ดีค่ะ อย่าง Facebook อย่าง ไลน์ อะไรเงี้ย อย่าง YouTube ใช่ไหมใครที่จำไม่ได้ก็เออให้จดไว้หน่อยแล้วกัน ส่วนมากไม่ค่อยมีปัญหาค่ะ ถ้าเครื่องเคยใช้งานอยู่แล้วมีความจำอยู่แล้ว จะไม่มีปัญหานะคะ เดี๋ยวแพรกลับมาที่การตั้งค่าใหม่ค่ะ เมื่อกี้เนาะเดี๋ยวแพรจะเข้ามาดูหลังจากที่ว่าเราดึงข้อมูลของ Facebook มาแล้ว มาที่การตั้งค่าเพิ่มเติมค่ะ แล้วก็ที่เก็บข้อมูลค่ะ นี่เห็นไหมคะว่า หลังจากที่เรากลับไปใช้งาน Facebook นะคะ พื้นที่การใช้งานที่พอใช้งานได้เนี่ยจะเหลืออยู่ สิบสามจุดห้า กิกะไบต์นะคะ เราก็ลบตัวอื่นเลยค่ะ พวกไหนที่เราไม่จำเป็นจะต้องใช้งานค่ะ อย่าง VSync อ่ะ แพรจะลบข้อมูล ไอ้ล้างข้อมูลของ VSync แพรกดล้างข้อมูล โอเค แล้วก็กลับมาที่หน้าจอปกตินะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้แพรก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ ฝากกดติดตามนะคะ กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้รับการแจ้งเตือนจากแพรเวลาแพรลงคลิปใหม่ๆนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เพียงแค่นี้นะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย